สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ตรงนี้คนเยอะ ตื่นตัวไว้
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่ ได้ปืนแล้ว
Double kill.
ไปตรงนั้น skill cooldown อยู่ skill cooldown อยู่
Triple kill.
ช่วยด้วย
ขอบคุณนะ
skill cooldown อยู่
Quadra kill.
ไปตรงนั้น
Dominating.
ตรงนี้ปลอดภัย มาช่วยหน่อย จะตายแล้ว
Unstoppable. Rampage.
ช่วยด้วย skill cooldown อยู่ เยี่ยมเลย skill cooldown อยู่